สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ วันนี้ผมอยู่กับ TP-Link Deco X เก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น Mesh Wi-Fi นะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่มีความกว้างนะครับ มีหลายชั้น แล้วก็จุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย ไปไม่ถึงห้องต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้มาแก้ปัญหาได้นะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับ เป็น Wi-Fi หก นะครับผม แล้วก็ความแรงนะครับอยู่ในระดับ เอ เอ็กซ์ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับ เท่าที่ผมใช้มาประมาณเกือบเดือนนะครับผมกับตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ก็พอพิสูจน์ได้ว่าความแรงเนี่ยครับสามารถใช้ได้ต่อเนื่องทุกวันไม่มีขาดไม่มี drop นะครับผม เน็ตค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วเขาให้มาเนี่ยสองตัวนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้สัญญาณนะครับ กระจายได้แรงขึ้นนะครับผม ก็พูดง่ายๆว่าไกลขนาดไหนก็อยู่ระหว่างชั้นเนี่ยครับ หรือว่าแยกห้องระหว่างสองห้องนะครับ ก็สามารถทะลวงไปถึงทะลุสองห้องได้นะครับ แม้จะมีประตูกั้นประมาณสองชั้น เดี๋ยวมีทดสอบในคลิปให้ดูด้วยครับว่ามันทะลวงได้จริงนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ให้มานะครับ ก็มีหน้าที่เป็น mesh Wi-Fi ครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้สายนะครับ ติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งเราไปวางไว้ที่ไหนของที่บ้านก็ได้ครับ ที่เป็นจุดอับสัญญาณครับ มันจะทำการกระจายสัญญาณที่อยู่ระหว่างสองจุดนะครับ ทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตใช้งานในบริเวณใกล้เคียงระหว่างสองจุดนี้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ เท่าที่ผมลองนะครับ บ้านสี่ชั้นนะครับ ผมลองเอาตัวนี้ขึ้นไปตั้งที่ชั้นสี่นะครับ ชั้นห้องใต้หลังคา ก็ค่อนข้าง work ครับ ความเร็วเน็ตตกลงมานิดเดียวนะครับ ประมาณเหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ารับได้นะครับในการใช้งาน เดี๋ยวจะมีทดสอบให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับ ความเร็วเน็ตของ Deco X เก้าสิบห้า นะครับ ก็ต้องถือว่าแรงจริงครับผม เพราะว่าเป็นเน็ต Wi-Fi เอ เอ็กซ์ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ แรงมากๆนะครับ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ ได้มากถึง สองร้อย device นะครับผม แน่นอนว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ TP-Link Tapo ได้ด้วยนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ที่เป็น Smart Device นะครับ Seamless เอ ไอ นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อนะครับ เช่นถ้าเราเดินไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งในบ้านนะครับ เขาจะสลับสัญญาณให้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าสัญญาณขาดหายไปนะครับ ระหว่างที่เราเดินจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ได้สูงสุด หกพันหนึ่งร้อย ตารางฟุตนะครับ เยอะขนาดไหนก็คือเขาก็ระบุไว้ว่าเหมาะกับบ้านที่มีห้องนะครับ สี่ถึงหก ห้องนอนขึ้นไป ต้องเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆ ขนาดบ้านผมมีประมาณ สาม ห้องนอนนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าเหลือเฟือเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตที่ต่อเข้าได้นะครับ รองรับเน็ต สองจุดห้า กิกะบิตนะครับ สำหรับเน็ตบ้านที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ ก็มีประมาณตั้งแต่เท่าไหร่ ห้าร้อย เมกะบิตนะครับ พัน เมกะบิตนะครับ แล้วก็ มากกว่านั้นเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้รองรับไปถึง สองจุดห้า กิกะบิตนะครับ ในอนาคตถ้าเน็ตมาแรงขึ้นราคาถูกลง ก็ยังสามารถใช้ได้แน่นอนครับ ใช้ได้กับทั้ง Alexa แล้วก็ Home Shield นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ในปัจจุบันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นมือถือ หรืออุปกรณ์ Smart Device ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็รองรับ Wi-Fi หก กันพอสมควรนะครับ ตัว Deco X เก้าสิบห้า ตัวนี้เนี่ยครับก็จะทำการ ส่งสัญญาณนะครับคลื่นเป็น Wi-Fi หก นะครับผมทำให้เราเนี่ยเน็ตแรงนะครับเน็ตแรงเน็ตเร็วนะครับ ได้เต็มความเร็วได้สบายๆ ไม่ต้องต่อสายแลนให้ยุ่งยากนะครับ รองรับความเร็วทั้งแบบ สองจุดสี่ กิกนะครับ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์แบบอัตโนมัตินะครับ หรือจะตั้งแยกกันก็ได้นะครับผม จุดประสงค์ของเขานะครับก็เหมาะกับบ้านที่มี Wi-Fi Dead Zone นะครับ เช่นจุดที่อับนะครับ ขออภัยที่ข้ามขั้นตอนการแกะกล่องไปนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้ผมแกะไปใช้งาน มาเรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอาจจะเอามาวางให้ดูเฉยๆว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวกล่องนะครับมีตัวนี้ครับมี TP-Link Deco X เก้าสิบห้า ให้นะครับสองตัวนะครับผมสองตัวทรงกระบอกเหมือนถ้วยน้ำนะครับใบใหญ่ๆแล้วก็มีตัว หม้อแปลงนะครับอะแดปเตอร์ให้นะครับสองตัวเช่นกันนะครับ แต่จะมีสายแลนมาให้นะครับ แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ สาเหตุก็คือมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ที่จ่ายเน็ตของที่บ้านมาก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ พอเราต่อตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราจะเพิ่มอีกกี่ตัวที่เป็นจุดกระจายสัญญาณเพิ่มเนี่ยครับ ให้ครอบคลุมก็ได้ครับ แต่ในชุดนะครับเขาให้มาอย่างน้อย สอง ตัวก็คือเราสามารถที่จะใช้เน็ตครอบคลุมได้ทั้งบ้านเรียบร้อยอย่างแน่นอนครับ แต่เท่าที่ลองนะครับ บ้านผม สาม ห้องนอนนะครับ เพียงพอกับการใช้งานเหลือๆเลย ลืมบอกไปนะครับว่าในกล่องจะมีคู่มือให้ด้วย แล้วเขาก็จะมีภาษาไทยให้ด้วยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำตามขั้นตอนก็คือสแกนแอป TP-Link Deco เข้าเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นไม่ยากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการติดตั้งครับผม ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็ต้องมีแอป TP-Link Deco ก่อนนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับหาไม่ยากนะครับ ในกล่องของเราเนี่ยจะมีตัว คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับ เราสามารถแกะของที่อยู่ข้างในกล่องนะครับ หรือว่า คู่มือ Quick Start Guide นะครับ เอามาสแกน คิว อาร์ Code ได้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับทำตามขั้นตอนได้ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำง่ายมากๆครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อ อันนี้คือสะดวกสุดๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาที่จุดกระจายสัญญาณหลักของเน็ตบ้านก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เราเตอร์ของ True นะครับผมที่ผมติดเน็ตไว้ เราก็จะเชื่อมต่อ เน็ตจากตัวนี้นะครับ ไปที่ตัว TP-Link Deco X เก้าสิบห้า กัน เสร็จแล้วครับสิ่งที่เราต้องใช้สำหรับตัวหลักนะครับ ก็คือ TP-Link Deco X เก้าสิบห้า ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หยิบมาตัวไหนก็ได้นะ แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์นะครับหม้อแปลงนะครับผม และที่ขาดไม่ได้ครับก็คือสายแลนนะครับในการเชื่อมต่อจากตัวเราเตอร์หลักนะครับ มาเข้าตัวนี้ หลังจากนั้นครับให้เราเปิดแอป Deco ขึ้นมานะครับ เขาก็จะขึ้นให้เรานะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราจะต่อกับอะไรบ้างนะครับ ก็เลื่อนมาที่ตัว X เก้าสิบห้า ได้เลยครับผม ก็จะมีตัว X เก้าสิบ X เก้าสิบห้า นะครับ เลือกตัวนี้ไปเลย สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ Deco Adapter นะครับ แล้วก็สายต่อ Ethernet นะครับผม กด next ไปนะครับ อย่างแรกเขาจะให้เราปิดโมเด็มตัวแรกของเราก่อนนะครับ โมเด็มหลักที่เป็นตัวกระจายอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เราปิดหรือถอดปลั๊กออก หรือถ้าเป็นแบบใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ให้ถอดแบตออกนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อสายอีเทอร์เน็ตนะครับ ระหว่างตัวโมเด็มนะครับ กับตัว Deco นะครับ แล้วค่อยเสียบปลั๊กทั้งคู่นะครับผม ผมก็จะเอาหัวสายแลนนะครับ ไปต่อกับด้านหลังนะครับ ของตัวเราเตอร์ เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างก็มาต่อกับช่องนี้ครับ ต่อกับช่อง สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ แบบนี้ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ปลั๊กนะครับ ตรงนี้เขาจะมีช่องเสียบไฟอยู่นะครับ เสียบเข้าไป ด้านหลังก็มีช่องให้ลอดนะครับ แล้วเราก็ทำการเอาอะแดปเตอร์ไปเสียบปลั๊กไฟครับผม พอเราเสียบปลั๊กนะครับ เขาจะขึ้นไฟเหลืองนะครับ standby กำลังบูตนะครับ เพื่อรอเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างนี้ตัวโมเด็มหลักของเรานะครับ ก็กำลังเปิดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเพิ่งเสียบปลั๊กทั้งคู่ ส่วนในโทรศัพท์นะครับ เราก็กด next ไปได้เลยครับ ระหว่างนี้เราก็รอประมาณ สอง นาทีนะครับ ให้ไฟของโมเด็มเนี่ยเริ่มทำงานนะครับผม ตามปกตินะครับ ไฟบนตัว Deco นะครับ จะเป็นสีฟ้ากระพริบนะครับผม แต่ตอนนี้มันขึ้นเป็นสีแดงนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อมาก่อนนะครับ เราต้องรีเซ็ตเขานะครับ ก็คือด้านใต้นะครับ จะมีช่องเป็นรูเข็มอยู่นะครับ เราก็ทำการเอาของแหลมๆนะครับ จิ้มรีเซ็ตไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เหมือนเดิม พอเรากดรีเซ็ตเนี่ยครับ ไฟเขาก็จะเป็นสีฟ้านะครับ กระพริบแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าพร้อมเชื่อมต่อแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟสีอื่นนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับทำไม แอล อี ดี ของฉันเป็นสีอื่นนะครับ สีฟ้านะครับ คือพร้อมเชื่อมต่อ สีเขียวคือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองนะครับ คือยังบูตไม่เสร็จนะครับ สีแดงอาจจะมีปัญหา Error นะครับ ให้จิ้มรีเซ็ต เสร็จแล้วกด next ครับ เขาก็กำลังค้นหาตัว Deco นะครับ แล้วก็จะถามว่าจะเชื่อมกับอุปกรณ์นี้ไหมนะครับ ก็กดเชื่อมต่อ ตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเขียนว่าตั้งไว้ที่ห้องโถงนะครับผม กดเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการเชื่อมต่อกันเองนะครับ วิธีการเซตบอกได้เลยว่าตัวนี้เซตง่ายมากนะครับ เชื่อมต่อง่ายสุดๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะต้องตั้งค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มนะครับ ก็ตั้งไปแต่ผมกดถัดไปได้เลยครับ ตั้งชื่อเครือข่ายของเรานะครับ ที่จะเชื่อมต่อ ผมก็จะตั้งชื่อว่า deco X เก้าห้า นะครับ อันนี้ตั้งเองได้ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตั้งเป็นชื่อบ้านชื่ออะไรก็ได้รวมถึงรหัสผ่านนะครับ ตั้งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วกดถัดไปครับ เขาก็จะสร้างเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ระหว่างนี้เนี่ยครับไฟสีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับผมแบบนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะมีชื่อให้เราเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น deco X เก้าห้า แบบนี้ครับ ผมก็กดไปนะครับ deco X เก้าห้า ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยครับ เขาก็จะเชื่อมต่อแทนตัว True นะครับ ตัวโมเด็มหลักของผมนะครับ มาเป็น deco X เก้าห้า ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แล้วตัวแอปเนี่ยจะทำการเชื่อมกับตัว deco X เก้าห้า อีกทีนะครับ แล้วก็ทดสอบการเชื่อมต่อนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมทำงานครับ คราวนี้เนี่ยเราสามารถเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะมาต่อกับ deco X เก้าห้า ได้เลยนะครับ รวมถึงเพิ่มอุปกรณ์ deco X เก้าห้า มาอีกหลาย ๆ ตัวก็ได้นะครับ หรือว่าในกล่องให้มาตัวเดียวก็ใช้เพิ่มได้เหมือนกันครับ มาต่อโดยไร้สายนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยหนึ่งอุปกรณ์นะครับ รวมถึงหลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะมีเฟิร์มแวร์ใหม่ให้อัปเดตนะครับ ก็กดอัปเดตไปให้เรียบร้อยนะครับผม ไวมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะ restart ใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งครับ พอเรา restart นะครับ แล้วก็มาลองเชื่อมต่อกับแอป deco นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ปกติแล้วครับสำหรับการตั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ จี ห้า จี ตัว deco X เก้าห้า ตัวนี้นะครับ จะทำงานทั้ง สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้า จี เป็น tri-band นะครับผม แต่ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งให้มันแบบเป็นอันไหนอันหนึงนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ครับ การตั้งค่า Wi-Fi ครับ กดเข้าไปนะครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เราสามารถตั้งชื่อตั้ง password ใหม่ได้นะครับ ตั้งรหัสความปลอดภัยได้นะครับ ขั้นสูงครับ อันนี้นะครับก็จะมี band ให้เราเลือกนะครับ ระหว่าง สองจุดสี่ จี และ ห้า จี ซึ่งเขาทำงานเนี่ยในชื่อเดียวกันทั้งคู่ครับ อุปกรณ์ก็จะเลือกอัตโนมัติเอง แต่ถ้าเราต้องการตั้งแยกครับ เราก็สามารถที่จะมาติ๊กเลือกนะครับ จะเป็น ห้า จี อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จะเป็น สองจุดสี่ จี อย่างเดียวเท่านั้น หรือจะเป็นทั้งคู่เหมือนเดิมก็ได้ครับ รวมถึงการซ่อนเครือข่ายจากรายการ Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็จะไม่สามารถ search เจอจากเวลาเราไถหน้าลง Wi-Fi เจอได้ครับ รวมๆนะครับ ผมถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายทีเดียวนะครับสำหรับตัวแอป Deco ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะตั้งค่าขั้นสูงมากๆจริงๆนะครับ ไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เชิงลึกนะครับ ให้เราไปที่เพิ่มเติมตรงนี้ครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ ที่เหลือสามารถตั้งได้อีกเพียบเลยครับ รวมถึงการบล็อกนะครับ ไม่ให้แบบใครใช้ได้นะครับ ใครที่เผลอเข้ามารู้รหัสแล้วเราต้องการที่จะบล็อกไม่ให้เขาใช้เนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม มาลอง test ความเร็วกันหน่อย มา test ความเร็วหน้าเราเตอร์เน็ต True กันหน่อยครับ ตอนนี้มือถือผมก็จะต่อกับเราเตอร์ True ห้าจี นะครับ เรียบร้อย เราก็จะ test ด้วยแอป Speed Test ก่อนนะครับ อันนี้เป็นความเร็วเน็ตจาก True เลยนะครับ ในเบื้องต้นเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วนะครับว่าความเร็วเน็ตเริ่มต้นนะครับของ True นะครับ ก่อนที่จะส่งไปที่ TP-Link Deco นะครับ อยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ คราวนี้ลองมาเทียบความเร็วนะครับ ที่ต่อออกจากตัวเราเตอร์นะครับผม อันนี้ต่อแบบมีสายแลนอยู่นะครับ ใช้สายแลนต่อออกมานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับที่แอปตัว Deco นะครับ TP-Link Deco เนี่ยก็จะเห็นว่าเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับ ผมแยกให้ดูนะว่ามีมือถือต่ออยู่เครื่องหนึ่งจริงๆนะครับ ผมไม่ได้มีเครื่องอื่นต่อเลยนะครับปนอยู่เนี่ยครับความเร็วผ่านสายแลนนะครับ ก็จะได้ความเร็วเท่ากับตัวที่ออกมาจากเราเตอร์หลักเลยครับ เห็นไหมสามร้อยกว่า จบที่ประมาณนี้ครับ test อีกแอปนะครับ ด้วยแอป Fast นะครับผม ก็คือความเร็วมาเต็มนะครับ เพราะว่าเท่ากับต่อสายแลนเลยนะครับ ออกจากเราเตอร์มา คราวนี้ผมออกจากห้องนอนนะครับ ปิดประตูนะครับ ผมปิดประตูเลย แล้วก็ลองมาที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องเก็บของในบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมา test ความเร็วนะครับ ผมเอาปิดประตูด้วยนะครับ อยากรู้ว่าตัว Deco X เก้าสิบห้า เนี่ย ส่งเน็ตเนี่ยระหว่างห้องได้ไหม ตอนนี้เนี่ยครับคือเน็ตเนี่ยเชื่อมต่อจากคนละห้องนะครับ ที่อยู่ชั้นเดียวกันแถมถูกกั้นด้วยประตูสองชั้นนะครับ แล้วก็ผ่านห้องตรงกลางของบ้านมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ต่ออยู่อุปกรณ์หนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตว่าสัญญาณ Wi-Fi ยังมาเต็มอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป test นะครับในแอป Speed Test ความเร็วเน็ตในการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดนะครับ อยู่ประมาณที่เท่านี้ครับ แล้วอันนี้ก็จะ test ด้วยแอป Fast นะครับผม ได้ประมาณนี้ครับ drop มาหน่อยหนึ่งนะครับ จากห้องหลักนะครับ แต่ว่าไกลมาขนาดนี้ทะลุสองห้องได้ถือว่าโอเคแล้วครับผม แล้วตอนนี้ผมก็มาที่ชั้นล่างนะครับ มาประมาณตรงห้องนั่งเล่นนะครับผมจุดนี้เนี่ยครับจะห่างจาก Deco X เก้าสิบห้า อยู่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ก็ยังเห็นว่ามีการเชื่อมต่ออยู่อุปกรณ์เดียวนะครับ ก็คือมือถือตัวนี้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีอุปกรณ์อื่นเชื่อมต่อเลย ผมก็จะไป test ความเร็วกันครับ จากชั้นสองลงมาชั้นล่าง ความเร็วจะลดลงไหมมาดูกัน ลดลงไปเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ จาก สามร้อย มา สองร้อยหกสิบเก้า ตีซะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ประมาณนี้เผื่อไว้นะครับ ก็เห็นว่าความเร็วเนี่ย ไม่ได้ลดลงมากนะครับ แม้จะอยู่คนละชั้นกัน ลองมาที่แอป Fast บ้างครับ ความเร็วที่ห้องนั่งเล่น ชั้นล่างยังถือว่าแรงใช้ได้ครับ ถัดมาครับเรากลับมาที่ห้องชั้นสามนะครับ มาที่ตัว X เก้าห้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ต่ออะไรนะ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไฟสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้นะครับ รอเขาเป็นไฟกระพริบสีฟ้า แต่ถ้าตัวนี้มันเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็อาจจะขึ้นสีแดงนะครับ ซึ่งผมอาจจะต้องเอาเข็มจิ้มรีเซ็ตอีกทีหนึ่งก่อนไปเลยแล้วกันนะครับ พอเราเปิดมานะครับ แล้วเรารีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเริ่มจากไฟสีเหลืองนะครับ แล้วก็กระพริบเป็นสีฟ้านะครับผม สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แล้วนี่ครับกลายเป็นว่าเขาเพิ่มตัว Mesh Wi-Fi โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้นะครับห่างกันสองชั้นนะครับ ในห้องที่ปิดประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เขาบอกว่ามือถือเราตอนนี้นะครับ ต่ออยู่กับอุปกรณ์ ตัวที่เป็น Mesh ตัวที่สองนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ status นะครับ ทุกอย่างกำลังดูดีนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบความเร็วดู ว่าจากชั้นที่สองนะครับ ขึ้นมาชั้นสามเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจากเน็ต สามร้อย เมกะบิตนะครับ ไม่ผ่านสายแลนเลยนะ ได้ความเร็วอัปโหลดกับดาวน์โหลดประมาณเท่านี้ครับ อันนี้คือเป็น Mesh Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ ถัดมาลองกับแอป Fast ครับ ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยตัวเครื่องไม่มีสายแลนอะไรต่อเลยนะครับ ต่อลอยๆอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ อันนี้ในห้องนอนก็ถือว่ากระจายสัญญาณมาถึงห้องนอนได้สบายๆนะครับ ได้เน็ตเร็วประมาณ สองร้อยกว่าเมกก็ถือว่าโอเค อันนี้เนี่ยครับผมก็จะเอาตัว Mesh Wi-Fi ของ Deco X เก้าห้า นะครับ อีกตัว มาไว้ที่ ห้องใต้หลังคานะครับ เป็นห้องเก็บของนะครับผม ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอินเทอร์เน็ตห่างจากชั้นล่างมากนะครับ เพราะว่า ชั้นนี้จะสูงจาก ระดับข้างล่างมาเนี่ยครับสี่ชั้นนะครับผมสูงมากๆเลย แล้วพอเปิด Wi-Fi มาเนี่ยครับ จะเห็นว่า ตัว มือถือของเราเนี่ยครับ ก็จะต่อกับตัว Mesh นะครับ ตัวเชื่อมกับตัว Mesh เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะ test ด้วยแอป Fast นะครับ ความเร็วเน็ตก็ประมาณนี้ นะครับ ใกล้เคียงกับชั้นล่างนะครับ ใกล้เคียงกับชั้นล่างเลยที่ต่อไว้นะครับผม สองร้อยเก้าสิบ เมก อ่ะ ไปลองตัว Speed Test นะครับ สาเหตุที่มาต่อที่ชั้นดาดฟ้าแล้วมันแรงกว่าห้องนอนนะครับ ก็เพราะว่าห่างกันเท่ากับ สาม ชั้นนะครับผม แต่ขณะเดียวกันมันไม่มีประตูปิดกั้นเลยนะครับ ก็ทำให้เน็ตค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร ความเร็วก็ สองร้อย กว่าๆนะครับ สบายเลยนะครับ แม้จะอยู่ชั้นดาดฟ้า ไม่มีสายนะครับ ด้านหลังให้ดูนะครับว่าไม่ได้ต่อสายแลนอะไรไว้เลยนะครับ เป็น mesh Wi-Fi จริงๆนะครับผม เห็นไหม ด้านหลังไม่ได้ต่อสายอะไรไว้เลยนะครับ มาสรุปกันดีกว่าครับกับ Deco X เก้าห้า นะครับ ตัวที่ผมใช้งานมา ประมาณ เกือบเดือนนะครับผม ต้องบอกว่าใช้คุ้มค่ามากนะ เพราะว่าเวลาใช้งานอัปโหลดดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตนะครับ ในบ้านที่มีห้องนอนที่มีประตูนะครับ หลายๆห้องแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตมันเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วบางทีเราไม่อยากต่อสายแลนนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะคอนโดนะครับ คอนโดที่ไม่อยากเจาะ เชื่อมต่อสายแลนเพื่อลากผ่านอะไรเงี้ย หรือบ้านที่อาจจะเช่าหรือเป็นบ้านห้องพักอะไรเงี้ยครับ ผมที่เราไม่อยาก เจาะนะครับ เพื่อเดินสายแลนหรือตอกเพื่อเดินสายแลนให้บ้านมันเกิดรอยเกิดอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับผมในการใช้งาน ความแรงเน็ตนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับผมกับการเชื่อมต่อแบบไม่มีสายมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ เป็นตัวเปล่าๆใช้ได้เลย เพียงแต่ตัวหลักเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับตัวโมเด็มเราเตอร์เท่านั้นครับ ราคา Deco X เก้าห้า ใน Official เนี่ยครับ ถ้าเราดูราคาคู่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับหนึ่งคู่ เท่าที่ได้ครับ คือได้เน็ตที่แรงกระจายสัญญาณเข้าหากันโดยที่ว่าเราไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรให้ยุ่งยากนะครับทำง่ายๆแค่เสียบปลั๊ก ต่อตัวหลักกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่สองเชื่อมต่อเองอัตโนมัติทำง่ายมากๆเลยครับ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับตัว Deco X เก้าห้า ตัวนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ที่ข้อความด้านล่างได้เลยครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะมาตอบครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย